สวัสดีครับพ่อกับคนพันเลาะครับ เบิ่งบรรยากาศตลาดดาวเรืองตอน
ตอนแลง
ก่อนถึงเทศกาลนะครับ
ป้า
เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ครับ
มันแมนอยู่เจ้าคือเห็นตัวหัวคน
ขอคน
คนหลายหลายคักเลย
จะมี หลายครับพี่น้อง
อืม ทางนี้วะ
ตอนนี้จะ ไปครับเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ
อืมปลาสด
เราให้เบิ่งคนมาซื้อของครับซื้อของใส่เทศกาล ปลาตะเพียนงามเนาะ
เยอะโคตรคน คนหลายคักเลยวะ
คนหลายคักเลยครับ เราเบิ่งบรรยากาศตลาด
โอ้บักเขือบักเขือนี่คือ เจ้าบักเขือนี่คือสิแซ่บ
ดูสอนออกพี่ก็ได้
โซนนี้มันสิมีของบ้านๆหลายเลยโซนเดียว โอ้ดอกกระเจียวจ้ะ
เป็นดอกกระเจียว ตอนเย็นตอนแลงนี่จะเป็นป่าส่วนหลายนะครับในตลาด
คนหลายค่ะ ที่จริงเขามาแต่ละครั้งตลาดป่ามันสิหลายเนาะแต่ว่ามื้อนี้คน
มื้อนี้
สื่อใจหลาย
เป็นผักหลายเลยนะ
คนสื่อของหลายจะ
เบิ่งโซนป่า
ทางนี้บ่ จะเห็นสะออดบ่ล่ะ ปลา ปลา
สนใจปลาคังนี่ไหม ปลาโอ้ย
เอาไปอันนั้นเนาะเฮ็ดหม้อฮอด โอ้ย ถือว่าถืออยู่ได้สะออดเราซื้อโล40เนาะ
กระโหเจ้า มันกระโหวะ
อันนี้ปลาอย่างเคิน
กระโห
โอ้โห
ผมใหญ่หรือ
อ๋อ10 20โลได้ป่ะจ๊ะปะน่าจะได้
ได้
สะออด ไปถ่ายใกล้ก็ได้
ปลากดคังครับ
อันนั้นปลาตอง มันนี่ก็บ่มีปลาเพียไป มา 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 มาเปลี่ยน มาค่ำหลายบ่มีปลาเพี้ย หาปลาเพี้ย
เดี๋ยวเราหาปลาที่ต้องการก่อน
ส่วนหลายมีแต่ปลานี่ไง
ปลาเพาะ ปลาคังหลาย
อันนี้ก็ตัวน้อยเลย จักสิกิน
อันนั้นไปเบิ่งทางเนาะ เนาะ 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 ข้างบน
โอ้ย โอ้ย ขอถามดูดิก่อน
อันไหน
อันนี้ขายยังไงเนี่ย
กล่องละ 10 เลย
กล่องนี่นะ
แม่น โอ้ อันนั้นหมอเจ็ด สามพันเก้าพันกีบ นี่ สามพันเก้า อันนี้ นี่
เอาก่อน
เป็นดอกกระเจียว
ของมาก พออีใส่ก็ต้องซื้อกิน อันนี้ดอกกระเจียวลาว ของธรรมชาติเด้ อันนี้เพิ่นจะบ่ได้ปลูกเลย เพิ่นจะเกิดเอง แต่ว่าอยู่ทางพุ้นเพิ่นจะปลูกเนาะ แป๊บเด้อ เลือกก่อน มักกินจุ่มจูม พอบ่
พอแล้ว กินมาเบิดแล้ว
ผักหวานเดี๋ยวบอกบ่ได้ ผักหวาน
บ่ได้แล้ว <laughs> ยอดมันสะอ่อนเนี่ย ยังก็ได้
ครับ คึกคักครับ ตลาดดาวเรืองนี้ คนเยอะ
มื้อนี้คึกคัก คนหลาย เจ้าชวนป่ารถ
รอเบิ่งครับ อากาศก็เหมือนฝนจะตก นี่จ้ะ
นี่ปลาสดใหม่เลยเนี่ย
แม่น ปลาตะเพียน ปลายอน
มีเต้นดองๆ เลย
ปลายังสดๆ เลย
ปลา
เดี๋ยวอึ่ง
นี่ปลาเพี้ยนบ่สด
ปลาเพี้ยน
สดบ่ ว่า
โอ้ ปลาเพี้ย
เพี้ย
บอกกันแล้วว่ามันบ่ มื้อนี้บ่มี
โอ้ย ไม่มีวันกินเบียร์บ่
บ่ได้กิน
บ่ได้กินฮะ
อันนี้มาโจก้อยเด้ก็ได้เองแซ่บ
บ่ นี่บ่มาก อยากกินตัวนั้น
โอ้ ปิ้งเอ็นครับ
สุดท้ายเอาสิปิ้งเอ็นแซ่บ ลองบ่ เอาบ่
บ่ บ่
เอา น่าจะแซ่บเลย ซื้อให้กิน
ใส่
อันนี้ขายยังไงไหม
ไม้ 5,000 กีบ
เอ็นยังนี่ เนื้อ
เนื้องัว
เนื้องัว ไม้ 5,000 เอาเอาจากไม้
ปิ้งเอ็น
เอาลองเอาไหม
เอาจากสาม เอารส เอาจากไม้ก็เอา
เอาหาไม้ก็ได้ สุกเลยแม่นบ่
นี่ครับ มาลาวทั้งทีต้องลองเมนูนี่อีกเมนูหนึ่งเลยนะ
เสียบเอ็น
เสียบเอ็น
กินกับตำส้มเนาะ แม่ใหญ่แล้วว่าเราเฮ็ดแซ่บ
ชิมได้บ่เนี่ย ชิมจากไม้ได้บ่ ผมชิมไม่หลีเลยนะ นี่ครับผมจะลองชิมนี่
สอง สี่ ห้า
พี่เด้อเจ้าไม้หนึ่งนะ
จะไล่หกเลยไง
ไม้หนึ่งน้ำข่อยพี่เด้อ
เออเพิ่นไล่ให้ เพิ่นให้ซิมเพิ่นว่า <laughs> ผู้ใดมากันแถวดาวเฮืองก็นั่งหม่องนี้เด้อแม่ใหญ่เราขายของ แซ่บแซ่บ
ครับ
แซ่บบ่ ทำท้องเลยตัว
นะครับย่างเข้ามาสุดเลย
กระเป๋า
จากทางเข้ามาเนอะ แล้วก็มาสุดท้ายตลาดเลยนี่ร้านแม่เราย่างอยู่นี่ เด็ดจริงครับ
บ่มีน้ำจิ้มเดียว เบิด น้ำจิ้มเบิด เอา
ไปครับ เอาไปต่อเอาได้ปิ้งเย็นเนาะนี่
ของแซ่บเนาะแซ่บคักเป็นปะ เป็นปะแซ่บ โอ้ยหอย เอาหอยอยู่เบื้องมื้อนั้น หอยทราย อบแซ่บเด้
หอยทรายออกลายครับ
ปลาแห้งโอ้ เรื่องดี
คึกคักแฮงครับเย็นนะ สะออน
ถ่ายแต่คนดอกแม่ค้าเพิ่นคือสิรวยคนหลาย
เพียบเพียบ นี่ครับ
อันนั้นมันบ่สด อยู่นั่งแจก นานสิเบิดแล้วมั้งเจ้า
โอ้ยหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องคนมึงคนมึงเนี่ย
เดี๋ยว ก็เห็นจังซี่มันก็ยังดิ้นดาวๆอยู่เด้
ปลายังบินเรา
ยังดิ้นอยู่ โอ้ มัน
ออกทางนี้ดีกว่าทางนี้ยังไงกว่า บ่รู้จะไปเลยครับคนหลายคักมานะ
ผักหวานก็หลายคัก อยู่อันนั้นงามเนาะผักนั่น ไข่มดแดงนะ
อันนี้แมงหยังนะ
อันนี้เขาเอิ้นแมงสร้าง แมงสร้าง
แมงสร้างดิ
เออเอาไปขั่วกินแซ่บ
บ่รู้จะไปเลยครับ คนหลายคักมานะ
ส่ำไปเบิ่งบุญ <laughs> คนหลาย ส่ำไปบุญ เฮาหาสาวออดแหม คือบ่เห็นเด็ก
บ่รู้จะบรรยายจั่งใด คนหลายคัก เดี๋ยวจะไปเบิ่งบรรยากาศในตลาด โอ้ย สุดยอดครับ คน
ส่ำไปบุญ
ส่ำไปบุญเนาะ
ไปใสแล้วพ่อเฒ่า
บ่แม่นไปรถ
คนนี้นะ ไปหิ้วซอยปะ
นะครับ คงจะไว้กันแค่นี้ครับ
หิ้วซอย
หิ้วของซอยพ่อเฒ่ากัน